ตาของตัวไมโครโฟนคือตัวนี้ นี่คือไมโครโฟนที่อมรใช้อยู่นะครับ เป็นตัว Ceiling Tag นะครับ ก็ติดอยู่บนหัวผมนี่แหละนะครับ ได้นะครับ อันนี้ผมใช้ Live You Solo ในการ live stream แล้วก็เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เขาเดินเนี่ยก็จะได้ยินชัดเจน แล้วก็ไมโครโฟน ผมไม่ต้องติดในตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ Ceiling ไมโครโฟน มันจะมีไมโครโฟนอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าตัวนะครับของ Sennheiser ตัวนี้เป็นแบบติดเพดานนะครับ แล้วก็ส่งสัญญาณเสียงเข้าผ่านสายแลนเอาไปเข้าพวก Meeting Room ต่างๆนะครับ ก็เมื่อก่อนเราจะเห็นไมค์ในห้องประชุมเยอะนะครับ ที่มันเป็นแบบไมค์กดแล้วก็เป็นหัวไมค์สีแดงนะครับ เป็นหัวไมค์สีแดง เป็นประธานกด หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนี้ไปก็เรียกว่าเทคโนโลยีมันได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ต่างประเทศห้องบอร์ดผู้บริหารหรือห้องบริหารผู้บริหารต่างๆเนี่ยบนโต๊ะประชุมต้อง clean มากที่สุด นั้นบนโต๊ะเนี่ยจะไม่มีไมโครโฟนเลยอยู่เลย คนนั่งอยู่ ยี่สิบ คน คนนั่งอยู่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ในห้องประชุมนั้นจะไม่มีไมค์เลย แต่ว่าคนจะนั่งในห้องประชุมเวลาคุยหมายถึงว่า A B C D F ก็แล้วแต่อาจจะมีหลายชื่อประชุมกันอยู่ในที่ต่างๆนะครับ ผ่าน Zoom หรือผ่านอะไรก็แล้วแต่ คนที่นั่งคุยอยู่เนี่ยไม่ต้องติดไมค์ไม่ว่าคุณจะอยู่ในห้องในโต๊ะตรงนี้เนี่ยระยะของมันในเรียทำการเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าถึงแปด เมตรนะครับ ห้าถึงแปด เมตร คือที่ชัดเจนนะ ห้าถึงแปด เมตรที่อมรทดสอบก็คือได้เสียงที่ชัดเจน สมมติว่าอมรนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วอมรก็ลุกเดินเนี่ยอย่างเสียงเท้าผมเนี่ยเห็นไหมผมแค่ขยับเท้าอย่างเนี้ยเสียงออกไปชัดเจนไหมเสียงผมตบมือ นี่ผมไม่ได้มีไมโครโฟน แต่ผมจะยืนขึ้นให้ดูว่าตัวผมไม่ได้มีไมโครโฟน แล้วผมก็จะเอากล้องที่ผมถ่ายเนี่ยตาของตัวไมโครโฟนคือตัวนี้ นี่คือไมโครโฟนที่อมรใช้อยู่นะครับ เป็นตัว Ceiling Tag ซึ่งมันก็คือติดอยู่บนเพดานนั่นแหละ ถ้าเราเห็นก็ไมโครโฟนก็ติดบนเพดาน ก็เราเห็นมีไฟสีเขียวนี้ใช่ไหมล่ะ เวลา power on เนี่ยไฟพวกนี้มันจะติดนะครับ อันนี้ผมพูดใกล้เสียงน่าจะเข้าไปเยอะนะครับ ผมลองฟังหูฟัง test ดูก่อน test หนึ่งสองสามสี่ test หนึ่งสองสามคืออันเนี้ยผมอยู่ใกล้ เวลาผมอยู่ใกล้แล้วเนี่ยไมโครโฟนเสียงที่ผมยืนเนี่ย ผมมาอยู่กับระยะห่างมันนิดเดียว ระยะห่างแบบนี้เนี่ยมันเป็นตัว X นะครับ นี่มีไมโครโฟนอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ กว่าตัว เวลาผมอยู่ห่างแบบนี้เนี่ยเสียงมันก็จะเข้าเยอะนะครับ อยู่ห่างอยู่ใกล้อยู่ใกล้เสียงก็จะเข้าเยอะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะไม่อยู่ในเฟรม หรือเดี๋ยวก็จะภาพจะเห็นในเฟรม เพราะว่าผมไม่ได้มี ตากล้องในการช่วยถ่ายนะครับไอ้นี่คืออมรถ่ายตัวอมรเอง แล้วก็ลองไมโครโฟนด้วยตัวคนเดียวนะครับ นั่นก็คือผมเอากล้อง ผมก็เดินออกไปแพนกล้องแล้วเวลาผมเข้ามานั่ง ผมก็ขยับเก้าอี้เข้ามานั่ง แต่สิ่งที่ผมไม่มีอะไรเลยบนโต๊ะ นั่นคือเราผมไม่มีไมโครโฟนใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะไม่มีไมโครโฟนวางอยู่ใกล้ผมและตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนก็คือติดอยู่บนเพดานเป็นแบบ ceiling track นะครับ ซึ่งเสียงตรงนี้ก็เป็นลักษณะของเก็บรอบด้านแหละนะครับ ไม่ว่าผมจะนั่งอยู่ตรงไหนเสียงผมเวลาผมคุยเนี่ยก็ได้น้ำหนักประมาณเท่าเดิมนะครับ
有吗？有吗？要上飞碟的
ผม ผมเปิดเพลงจากตัวมือถือนะครับ เปิดเพลงจากตัวมือถือและมือถือเนี่ยอยู่ตรงนี้
天空，要唱飞碟的吧？
มือถือเนี่ยอยู่ที่โต๊ะไม่ได้ขึ้นไปอยู่บนไมโครโฟนนะครับ ถ้าเกิดว่าสังเกตดู ระดับเสียงที่อมรคุยเนี่ยดังกว่านะครับ เสียงของมือถือเบานิดเดียว อันนี้ผมจะได้ลองประสิทธิภาพของตัวไมโครโฟน ถ้าผมเอาไมโครโฟนขึ้นตรง เข้าเต็มเลยนะครับ แต่ผมวางข้างๆนะครับ นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตบางครั้งเราก็เข้าไปในห้องประชุม เราอาจจะไม่ได้เห็นไมโครโฟนเหลืออีกเลย แต่อย่าลืมนะ สิ่งที่เราพูดอยู่ในตรงนั้น อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ผมก็จะมีอย่างของผมเองเนี่ย ผมจะมีก็เรียกว่า cloud cloud กล้องวงจรปิดที่เป็น cloud system เป็นระบบ cloud ใครเข้ามาในร้านเนี่ยพูดอะไรเนี่ย มันขึ้นไปใน cloud ผมหมดละทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็คือ ผมลองไว้นะครับ แล้วก็วางไว้อย่างนี้นะครับ วางไว้อย่างนี้แหละ แล้วผมก็นั่งพูด live stream และตรงนู้นก็เปิดเพลงของบางทีก็เดินเข้าไปในห้องประชุมก็ต้องระวังกันนิดนึง เพราะว่าไมโครโฟนรุ่นใหม่นะครับ เมื่อกี้ผมถ่ายรูปผม pan ขึ้นมาให้ดูละ ไมโครโฟนรุ่นใหม่นี่มันเหมือนกับฝ้าเพดาน คุณจะไม่เห็นตัวไมค์นะครับ มันเป็นไมโครโฟนที่แบบฝังเข้าไป อยู่แทนฝ้าได้เลยนะครับ มันเป็น ยี่สิบ ไมค์ยี่สิบ กว่าตัวนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ แต่ก็ปกติมันจะอยู่สูงกว่านี้นะ ถ้าอยู่สูงมันคงไม่ได้ยินอ่ะ เพราะว่าห้องประชุมยังไงก็แล้วแต่ พื้นมันจะไม่เป็นปูน มันจะเป็นพรมนะครับ อย่างไอเนี้ยผมเป็นปูนในร้านเนี่ย ถ้าผมกระทืบเท้าอย่างเนี้ย เสียงเข้าชัดเจนเลยนะครับ อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าผมนั่งมาเฉยๆ ผมอยู่ตรงนี้แล้วผมก็เดินปกติไม่ต้องมีเสียง ambient เข้าน้อยมาก ผมดูจากเลเวล หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม อมรก็แค่ย้ายมานั่งตำแหน่งตรงนี้ นะครับเสียงโทรศัพท์เข้าชัดเจนนะครับเพราะว่ามันติดสูง มุมที่เขานั่งก็ต้องได้ยินเสียง
หมายความว่าไงเพจอะไรจ๊ะ
ได้ยินเสียงก็คุยไหม แต่เสียงของผมเนี่ย มากกว่าแน่นอนนะครับเสียงตรงนู้นจะเบา
อันนี้มันคือของ
เสียงฝั่งนู้นจะเบานะเบากว่าผมแน่นอนเพราะว่าไมโครโฟนมันอยู่ตรงโต๊ะประชุมตรงนี้ นะครับ
ไม่มี ถ้า
แต่ระดับที่อมรคุยเนี่ย
คือต้องสองหนึ่งห้ามาทั้งเพจ
มันจะเท่าเดิมตลอดเวลา
แต่ว่าถ้าเป็น
ถ้าอมรนั่งตำแหน่งนี้นะผมมาอยู่ตรงนี้ นะครับจะเห็นผมไม่ชัดแล้วแหละ แต่เสียงของผมก็ยังเข้าปกติอยู่แต่น้ำหนักอาจจะน้อยไป แต่ก็เข้าระดับเสียงที่ผมอยู่ห่าง นะครับนี่คือระยะที่ผมอยู่ห่างออกมา ประมาณสักตรงนี้ก็ หนึ่งจุดห้า เมตรละนะครับ หนึ่งจุดห้า เมตรถ้าผมอยู่ตรงนี้ เสียงของผมก็จะอยู่ระดับเบาลงไปนิดหนึ่ง หนึ่งจุดห้า เมตรแต่ว่า น้ำหนักเสียงของคนที่นั่งคุยตรงนี้ก็จะเท่าเดิมตลอดเวลานะครับทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เป็น Ceiling Tag Ceiling ไมโครโฟนก็คือไมโครโฟนที่ติด เพดานนั่นเอง Panasonic ก็จะมีพวก พี ที แซด ต่อ มันก็จะใช้ priority แหละถึงว่าผมเป็นคน เริ่มประชุมผมอยู่หน้าสุดแล้วผมก็คุยทุกคนก็ฟังอยู่ ผมลุกขึ้นเดิน เสียงผมเนี่ยก็จะเป็น priority แรก
อะไรคะ
กล้อง บี ที แซด มันก็จะจับหน้าผม เวลาผมลุกเดินไปไหนหรือผมพูด
ไปรษณีย์ค่ะ
กล้อง บี ที แซด เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามหรือว่าจะติดกี่เบอร์ก็แล้วแต่ในห้องนี้ กล้องตัวนั้นก็จะ จับผมเวลาผมเดิน
แอนจะขอชื่อที่อยู่
นะครับผมเดินไปไหนกล้องมันก็จะแพนตามโฟกัสตาม ไอ้นี่คือเป็นห้องประชุมแบบเทคโนโลยีสมัยใหม่มันจะเป็นแบบนี้นะมันจะมีกล้องอยู่ตัวเดียวแหละวางอยู่ข้างหน้าเลยที่จอแล้วก็ซูมให้เรา ใครพูดกล้องมันก็จะไปที่คนนั้น นะครับ แล้วแต่ว่าห้องประชุมนั้นจะใส่กล้องเข้าไปกี่ตัวแค่นั้นเอง test test
เอาตัว วี เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวหนึ่ง
อ่าแม้กระทั่งคุณแนนก็คุยโทรศัพท์ตรงนู้นก็ได้ยินชัดเจนถ้าอยู่ในระบบตรงนี้อ่ะแต่ให้น้องก็ได้ฟังด้วย
พี่เอ็นเขาหายเขาอยู่ห่างไปอีกน้อยหนึ่งนะคะ
อ่าคุณดูดิเสียงคุณชัดเจนไหม
อืม ชัดเจนค่ะ
อ่าอันนี้ผมก็คือผมไม่ได้มีไมค์ติดตัวนะเขาก็ไม่ได้มีไมค์ติดตัว
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าเป็นการนั่ง Facebook Live หรือใครจะคิดทำ Facebook Live แบบนี้ก็ได้
อืม
นั่งกันทั้งโต๊ะเลยแปดคน แปดคน ทำ Facebook Live YouTube Live แล้วไม่ต้องการติดไมโครโฟนเลยถ้าคนหนึ่ง
ใช่
เพราะว่าบางทีเป็นผู้ใหญ่เขาไม่อยากให้มาติดไมโครโฟนที่ตัวเขานะ
อื ม
เขาใส่ชุดแบบนู้นชุดแบบนี้บางทีเขาก็ไม่ไม่สะดวกที่จะติดและบางทีแบตเตอรี่ไมค์ก็หมด
อื
เสียงรบกวน
ม
อันนี้เขาได้ยินเสียงชัดเจนก็เลยเออแต่ว่าเขาไม่ได้พูดอะไรกลับออกไปแค่นั้นเองอ่ะลองพูดพูดดูเสียงตัวเอง
ได้ยินชัดเจน ใช่ จะว่ามันเหมาะกับแบบเหมือนถ้าเกิดเขาเรียกอะไรคะสัมภาษณ์หรืออะไรกันเงี้ยมันก็ฟรีสไตล์มากกว่าจริงๆแทบจะไม่มีโต๊ะเลยก็ยังได้เหมือนนั่งคุยกัน
ใช่ไม่ไม่ นะครับ
ชัดเจน
ชัดเจน คือมันไม่มีไมค์นะผมไม่ได้มีไมค์น้องก็ไม่มีไมค์
ไม่ได้มีไหมค่ะ
นะครับคุณแอนก็นั่งอยู่ที่โต๊ะฝั่งนู้นแอนก็ไม่ได้มีไมค์เขาคุยโทรศัพท์แต่เสียงเขาก็ได้ยินอาจจะเบานิดนึง นะครับแต่เสียงของผมเนี่ยอย่างผมอยู่ตรงเนี้ยก็ คุยกับเขาเราก็คุยถึงว่ามีทั้งหมดห้าหกคนก็ทุกคนก็คุยกันได้เสียงก็เท่ากัน
สามร้อยก็มีที่เป็นโล
เท่าไหมเจี๊ยบลองพูดก่อนดูเพราะว่า
เท่าค่ะเท่าจะก็ว่าเท่ากันจริงๆถ้าเกิดจะกระดืบออกมานิดนึงก็ก็ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้
เบา
ไม่ได้เบาขนาดว่าเออไม่ได้ยินเลยอะไร
แต่ถ้ามันเบาคุณพูดเบามันก็จะเบาเท่านั้นตลอดเวลาถูกไหมอ่า
ใช่
ถ้าโทนเสียงผมเท่านี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้โทนเสียงผมก็จะอยู่เท่านี้ตลอดเวลาทดสอบหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้คือตัวอมรแบบไม่มีไมโครโฟนติดตัวนะครับถ้าทุกคนเห็นนี่ ผมไมโครโฟนไม่มี และตัวผมก็ไม่ได้มีไมโครโฟนถ้าผมมีไมโครโฟน ผมก็คงจะเดินไปเดินมาไม่ได้นะครับผมไม่ได้ใช้ตัว wireless ไมค์แล้วก็คุณก็เห็นว่าเมื่อกี้ น้องเจี๊ยบเขาเพิ่งเดินเข้ามาแล้วผมก็ลองให้ก็ลองฟังเสียงดูว่าเสียงค่อนข้างดีมาก อ่ะแอนมาลองฟังดูอันนี้คือคนขายนะเราเป็นคนขายเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทุกคนจะได้รู้เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดี อ่าตอนนี้เจี๊ยบก็ยืนนั่งอยู่ตรงนู้นละ
เดินกระเถิบออกไปหน่อย
อ่าตอนนี้เราเป็นคุยสามคนแล้วแอนลองขยับเข้ามาดูในเฟรมดูแอนลองก็ลองคุยดูเข้ามาเพิ่มอีกคนหนึ่ง
เคลียร์
ตอนนี้เราก็มีสมมติว่า สามคนสมมติว่าผมพูดดังเสียงผมก็จะดังอยู่ตลอดเวลา ถูกไหม ถูกว่าแอนพูดแอนลองพูดดูหนึ่งสองสามอ่า
หนึ่งสองสาม test
เออ
ทดสอบทดสอบ
อ่าเพราะนั้นเนี่ย
เสียงชัดเจน
คุณจะไปทำเล่นดนตรีหรือทำอาหารหรือ Facebook Live YouTube Live อะไรก็แล้วแต่ไอ้นี่ดี นะครับเพราะยิ่ง
ใครเอ่ย
ห้องประชุม ห้องประชุมนะห้องประชุมที่เป็นบอร์ดแบบผู้บริหารใหญ่เลยเช่นท่านประธานอะไรก็แล้วแต่
ใช่ค่ะพี่เขาว่า
เขาไม่สะดวกให้คุณไปติดไมค์เขาหรอก
ไม่จริงๆอย่างนี้ก็คือ teleconference กับต่างประเทศก็ยัง
อันนี้มันห้องประชุมมันเป็นไมค์
เนี่ยห้องประชุมด้วยกัน
ห้องประชุมเหมาะมากหรือว่าการสัมภาษณ์ก็เหมาะ
อืม
เหมือนผมเป็นท่านเจ้าสัวสมมุติ
อืม
คุณไปติดไมค์ก็เนี่ยบางทีคุณเสียบก็ผิดหรือว่าเป็นคุณหญิงเนี่ยมันไม่สะดวกที่คุณไปยุ่งกับตัวเขานะ คุณสัมภาษณ์คุณก็เชิญมานั่งนั่งค่ะคุณ เอ นั่งคุณ บี นั่งคุณ ซี นั่งค่ะ
ใช่
ทุกคนไม่มีไมค์ไง
ใช่มี stand มี
ไมค์มันอยู่บนนี้
stand แล้วก็ arm ไอ้อย่างนี้ไปก็ได้
แล้วไมค์มันก็ไม่ได้เห็นอยู่ในเฟรมสมมติว่าคุณ
ก็ได้
A คุณ B คุณ C คุณ E คุณ F มานั่งอยู่ในรายการทอล์กโชว์เหมือนกับข่าวอ่ะ
ค่ะ
คุณก็ไปติดไมค์แต่ละคนไอ้นี่แบตหมดไอ้นี่ติดนี่ขยับเสื้อโดนไมค์
อืม
ไอ้นี่ก็เหมือนรายการข่าววันหนึ่งแล้วเหมือนว่าผมนั่งคุยข่าว ตอนเช้าแล้วมีคนหกคนเจ็ดคน
อืม
ก็มานั่งอยู่ในโต๊ะเดียวกัน ทุกคนไม่ต้องมีไมค์
แต่ sensitivity ดีมาก
ใช่เพราะว่าในห้องถ่ายทอดสดมันก็ มันก็เงียบอยู่แล้ว
เขา พูดอยู่แต่เราแอบเมาส์ข้างๆก็ไม่ได้นะ
ชัดเจน
ไม่ปกติมันห้องถ่ายห้องถ่ายเขาไม่มีเสียงอยู่แล้วมันไม่มีเสียงกวนอยู่แล้วเหมือนกับอ่านข่าวสัมภาษณ์ข่าวอ่ะตอนนี้พออ่านข่าวสัมภาษณ์ข่าวก็ไปติดไมค์อยู่ไมค์
ได้ยินนะเนี่ย
A ไมค์ B ไมค์ C ซึ่งบางคนก็ไม่สะดวกตอนนี้เจี๊ยบอยู่ห่างนะลองฟังดูเสียงเจี๊ยบตรงนั้นดูอ่ะ
อืม ใช่ เจ็บอยู่น่าจะประมาณห่างมาเมตรครึ่งอะไรประมาณนี้จากตัวไม้นะคะ
เมตรครึ่งของแอนก็ห่างกับผมอยู่ นะครับ
มอนอยู่ใต้ไม้แอนก็ในรัศมีหนึ่งเมตรนี่แหละ
เวลาคุณพูดแล้วคุณเอาปากขึ้นไปเสียงมันจะชัด
เสียงก็จะยิ่งชัดเข้าไปใหญ่แต่จริงๆพูดธรรมดามันก็ชัดอยู่แล้วนะ
ใช่แต่ถ้าคุณพูดธรรมดา ใช่
ชัดใช่
มันก็ชัดอยู่แล้วนะ
ขนาดเราอยู่ตรงนี้ก็ก็ว่าน่าจะชัดเพียงก็น่าจะได้ยินเสียงเจ็บชัด
อ่า อันนี้ก็เป็น solution อันหนึ่งสำหรับอาจจะเป็นรายการทีวีก็ได้อ่านข่าว อ่านข่าวไม่เหมาะแต่สัมภาษณ์เหมาะเลย สมมติว่ามีคนประมาณ สามสี่ คนห้าคนคุณไม่ต้องไปติดไมค์ทุกคน
ใช่เป็นกลุ่มศิลปินอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะคุยพร้อมกันให้หมดเลย
มันสะดวกนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาเราติดไมค์หรือติดไวเลส
เราด้วยแค่นี้แหละว่าวันศุกร์หยุดหรือเปล่า
แบตเตอรี่หมด
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวแอนใจค่ะ
อันที่สองคือมีเสียงรบกวนอันที่สามเวลาลุกแล้วก็ลำบากนะครับอันนี้ก็ สามารถที่จะลุกไปไหนก็ได้นะครับแต่ละคนก็ได้ยินเสียงเท่าๆกันนะครับไม่ว่าเขาจะนั่งอยู่ตรงไหนถ้าอยู่ในละแวกรัศมีห้าเมตรก็ ใช้ไมค์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับมันคือแผงไมค์อันเดียวแต่ในตัวมันมีไมค์ทั้งหมดยี่สิบกว่าตัวนะครับ ผมก็จบ live stream แต่เพียงเท่านี้ละครับขอบคุณนะครับเอาฟัง jingle ไปหน่อย นี่ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย